Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
ค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกับโมอีกแล้วนะคะ วันนี้โมจะมาทำนะคะ นี่นะคะ หมูผัดนะคะถั่วฝักยาวนั่นเองทุกคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยเนาะเดี๋ยวเราจะทำแบบบ้านๆนะคะ วันนี้เนาะก็ส่วนประกอบก็มีนี่นะคะพริกแกงใต้นะคะกะปิใต้นะคะ แล้วก็ผงชูรสนะคะ น้ำตาลนะคะ ถั่วฝักยาว หมูนะคะ หมูนี่หมูหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดซอยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อันดับแรกเราก็ตั้งน้ำมันตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ใส่กระเทียมก่อนเลยค่ะทุกคนนะคะใส่กระเทียมลงไปนะจ๊ะมาผัดแบบง่ายๆนะคะ แบบบ้านๆกันเนาะโอเคนะคะ ต่อไปแล้วก็ใส่นี่ค่ะเครื่องแกงแล้วก็กะปินะคะ จะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เราจะใช้ไฟแบบเบาๆนะคะ ไฟอ่อนๆนี่นะคะ แล้วก็บี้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 นะคะกะปิแล้วก็เครื่องแกงค่ะ เราจะผัดเครื่องแกงกับกะปิก่อนเนาะจากนั้นนะคะช้อนบี้ทีนึงไม่ได้กินนานมากเลยนะคะเมนูนี้โอเคจากนั้นนะคะเราก็ใส่หมูลงไปเลยทุกคนหมูเร่งไฟนะคะ ขั้นตอนนี้คือเร่งไฟได้เลยนะคะหมูนะคะกับเครื่องแกงให้เข้ากันค่ะทุกคน <coughs> นี่นะคะ ผัดนะคะ ให้หมูสุกนะคะจะใส่น้ำนิดนึงนะคะ น้ำเปล่า กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนหมูสุกนะคะ เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำตาลค่ะทุกคน จากนั้นเราก็ใส่ผงชูรสนะคะ ผัดต่อค่ะ ทุกคนสีสันนะคะ น่ากินมาก จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปนะคะ เลยค่ะ ผัดนะคะ ทุกคน น่ากินมากนะคะ เมนูวันหยุดนะคะ ของโมค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ นี่ค่ะ อร่อยทุกคนเอ้ย เสร็จค่ะทุกคน จากนั้นเราก็ไปตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ น่ากินไหมคะ ผัดหมูนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ผัดเครื่องแกงหมูใส่ถั่วฝักยาวของโมก็เสร็จลงแล้วนะคะ นี่ค่ะ ได้เวลานะคะ ตักใส่จานกันแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยจ้านะคะ ครัวหม่าม้าโมนะคะ ครัวใต้นะคะ ส่วนมากโมก็จะทำอาหารใต้เนาะกับอาหารอีสาน แต่ก็คืออาหารใต้ก็คือจะทำถนัดนะคะ เพราะว่าเป็นอาหารของบ้านเกิดเนาะ เราก็เป็นคนใต้นะคะ นี่ทุกคนน่ากินไหม เสร็จแล้ว นะคะ ใครชอบถั่วฝักยาวก็ใส่ถั่วฝักยาวเยอะๆเลยนะคะ ใครชอบหมูก็ใส่หมูเยอะๆนะคะ ส่วนแม่ก็ชอบทั้งหมูทั้งถั่วฝักยาวนะคะ ค่ะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ มาม่าโมนะคะ in Norway ด้วยเนาะ ก็คือโมก็จะชอบทำกับข้าวกินเองเนาะที่นอร์เวย์นะคะ ก็คืออะไรที่หาได้เนาะ เราก็ทำกินเนาะ คิดถึงบ้านก็ทำได้แค่นี้นะคะ ก็หายอยากไปนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของแม่โมนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ อุ้ย ข้าวสวยร้อนๆนะคะทุกคน